กราบเท้านมัสการหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงยิ่ง ลูกได้นั่งพระกรรมฐาน ไม่ว่าจะเป็นซอยสายลม หรือว่าที่บ้านก็ตาม พอจิตของลูกเข้าสู่ภวังค์ ลูกจะเห็นมีมือมือหนึ่ง เป็นผู้ชายลักษณะใหญ่โตมาก บางครั้งก็รู้สึกว่าแกทำท่าจะเอามือมาตี บางครั้งก็ทำท่าจะเอามือมาลูบ เห็นแต่มือไม่เห็นหน้าเห็นตา จึงทำให้ลูกมีความกลัวเป็นอย่างยิ่ง นั่งกรรมฐานที่ไรพอถึงตรงนี้ปุ๊บสะดุ้งเฮือกเลิกทุกที ลูกอยากจะขอยุทธวิธีจากหลวงพ่อไปต่อสู้มือประหลาดสักครั้งเถิดเจ้าค่ะ อันแน่ขอขอยุทธวิธี
<laughs> เดี๋ยวก่อน คนนี้ยังไม่รู้จักศัพท์คำว่าภวังค์อ่ะเขาหมายถึงอารมณ์ปกติ
อ้าวไอ้นี่ก็ไม่รู้เรื่องมั้งเนี่ย
ไม่รู้เรื่อง อาการที่เห็นอย่างนั้นจิตเข้าอุปจารสมาธิ ไม่ใช่ภวังค์
อ๋อ ครับ
ภวังค์คืออารมณ์ธรรมดาที่นั่งอยู่เนี่ย
อย่างนี้เขาเรียกวังวังนั่นนะ
ใจวางวางภวังค์เพชรนะ
วังวัง
พวกรวย
อ๋อ ครับครับ
นั่นเขาให้หวยนับนิ้วที่
โอ้เสียดายเลยนะ
นับถ้ายืนแบห้านิ้วก็ห้า
ครับโอ้
ถ้ากำมือก็ศูนย์
โอ้อ่า ที่ถ้าหักแกรูปข้างบนก็
หัว
หัวบน
ไม่ห้าก็หก
ครับ
บน
สไป โอ้ยหลายตัวแล้วพ่อนะ สงสารเจ้ามือก็เถอะนะ จะไปไม่รอดกับอีตอนนี้แหละ
ที่หลังจะไปกลัวนะ
ครับครับครับ
คนที่มีจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิมีเทวดาชั้นจาตุมหาราชเข้าอารักขา
อ๋อ
นั่นเป็นเทวดาที่เขาอารักขา
ครับครับ
เขามาแสดงตัวปรากฏท่านเอง
อ๋อ โอ้แสดงว่าการเห็นชนิดนี้แสดงว่าเขาก็ก็ดีแล้วนี่นะ
จิตเขา เขาเริ่มดี
เออเริ่มดีนะก็ควรจะดีต่อไป อ้าวนี่เดือดร้อนหลวงพ่อต้องช่วยหน่อย อ่าหลวงพ่อเจ้าขา ลูกได้อ่านหนังสือธรรมวิโมกข์บอกเกี่ยวกับเรื่องศาลพระภูมิว่าหันหันไปทางทิศตะวันตกไม่ค่อยดีมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นแล้วก็เป็นจริงอย่างหลวงพ่อว่า แต่บังเอิญลูกมีความจำเป็นจะหันไปทิศอื่นไม่ได้เพราะมันติดประตูบ้านประตูรั้ว เลยตั้งใจว่าอย่างนี้ว่าจะบอกกับหลวงพ่อว่าลูกจะรื้อศาลออกไม่ต้องตั้งมันละเพราะว่าปัจจัยทิศตะวันตกก็ไม่ดีจะไปทิศอื่นก็ไม่ได้ขอหลวงพ่อช่วยไปตกลงกับเทวดาด้วยเพื่อจะได้ไม่มีเวรซึ่งกันและกัน
ขอค่าพาหนะ
โอ้ไปโอ้จริงที่นะโอ้เดี๋ยวนี้
อ่าค่ารถแท็กซี่แพงนะ
โอ้ย โอ้รู้จักค่ารถแพงซะด้วยนะโอ้ยิ่งนั่งเบนซ์ด้วยโอ้โหน้ำมันยิ่งแพงใหญ่
เอายิ่งไปใหญ่เลยโอ้
อย่างนี้ก็ต้องปูกระเบื้องกันแล้ว
เอางี้สิ
ยังไงถึงจะเหมาะสม
ถ้ามันมีความจำเป็นเวลาจะถอนต้องบอกท่านนะไปถอนเฉยๆป่วยนะ ป่วยจะรักษาไม่หาย เอาไว้ตั้งทำเป็นหิ้งตั้งในบ้านน่ะ เอาหิ้งตั้งแทน
โอ้หมายความว่าตั้งข้างบนก็ได้ใช่ไหม
ก็ใช้ได้
โอ้อย่างนี้ก็ได้สิ
ตั้งทำมาหลายสิบบ้านแล้ว
แล้วก็ปรากฏว่า
ได้ผล
โอ้
อย่างกระแจ็คที่ถวายหัวหมูฉันทุกเที่ยวที่บวงสรวงนั้นฉันไม่ได้ซื้อหรอกนะเขาให้
แจ็คเดี๋ยว
จอเจ๊กเจ๊กเจ็ด
อ่าจดแล้วไม่ต้องบอกล็อกเรื่องนี้ถนัด
แต่เจ๊กนั่นมันหนึ่งนะไม่เจ็ดนะ
ถนัด อ้าว
เจ๊กหนอสาสี
อ๋อเจ๊ก อ้าวรู้ภาษาจีนกันเหรอเนี่ย อ๋อแสดงหลวงพ่อก็ได้หลายภาษาสิอ๋อ
ได้แค่นี้
ได้ได้ ได้แค่นี้เองเลยนึกจะได้มาเยอะแยะเออ
เออเจ๊กถึงก็ถวายหัวหมูนะพ่อเขานิมนต์ฉันไปตั้งศาลสมัยนั้นนะ
ครับ
ไปก็หาที่ตั้งไม่ได้ด้านหลังก็ติดแถวแถวหลังไปเป็นห้องแถวใช่ไหม
ห้องแถบใช่ครับใช่ครับ
ไอ้ข้างหน้าก็ไปถนน
เออ
ฉันก็หนักใจเลยนั่งนั่งอยู่ประเดี๋ยวนึกถามนึกถามถามพระภูมิว่า นี่เขาตั้งใจเคารพจะตั้งศาล
ครับ
แต่ที่ไม่มีจะเอาที่ไหน
อ๋อ
พระภูมิท่านเลยบอกเอางี้แล้วกันตั้งหัวนอนมันก็แล้วกัน ก็เลยบอกเขาเขาเลยเอา
อ๋อ
ถ้าตั้งที่หัวพอตั้งที่หัวนอนแล้วก็ปรากฏว่าเจ๊คนนั้นถูกด่า
อ้าว
พวกชาวบ้านด้วยกันถูกด่าหาว่าบ้าบ้าบอ
อ๋อ ครับครับ
ตั้งศาลภูมิในหัวนอนในที่นอนใครเขาทำเขาทำกันไม่มีตำรานะ
ไม่มีตำราอ๋อ ครับครับ
เป็นว่างวดนั้นปรากฏว่าเจ๊คนนั้นถูกหวยรางวัลที่สอง
โอ้โห
ฉันเลยได้หัวหมูฟรีตั้งแต่บัดนี้ตั้งแต่พ่อยันลูกเนี่ย
โอ้หมายความเวลามีงานเจ๊กคนนี้ก็
ใช่เอามา
เอามาให้นะ
ใช่ใช่
โอ้ยอย่างนี้เรากลับไปแล้วก็ลือศาลเก่าไปตั้งไว้หัวนอนแน่ วันนี้จะทันหรือเปล่าพรุ่งนี้โอ้โห เอ๊ะไอ้รางวัลที่สองมีกี่ใบเนี่ย แล้วลูกหลานมากันเต็มห้องโอ้จะไม่ไหวเลย
รางวัลที่หนึ่งนี่กว่าแบ่งง่ายๆต่างคนต่างเขียน
ครับ <laughs> อ๋อเข้าใจรู้เหมือนกันนะ <laughs> เฉลี่ยกันได้นะเอาตกลงว่าถ้าจำ
อ้าวหมอเอ้ยรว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 ยจ้าขอบใจเป็นไร
ตกลงว่าถ้าจำเป็นก็เอาไปตั้งที่หัวนอนห้องนอนนั่นนะฮะ แล้วก็อ๋อ
ใช่ใช่
อ๋อที่อ๋อไม่อย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ ก็เป็นอันว่าเอวังก็มีหมดพอดี
เหลืออีกสามนาทีได้ข้อ
นะไม่ตรงกันเหรอ
ให้ส่ง
จะต่อ
เหลืออีกสามนาที
จะต่อเลยฮะ
ต่อเขาข้อ
แสดงว่ายี่ห้อนี้เช้าโก้เย็นแก้เนี่ยไม่ไหว อ้าวต่ออีกหน่อยก็ได้ กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงหนูอายุสิบสองปีฝึกมโนมยิทธิเมื่อเดือนเมษายนสองห้าสามสาม ก็เป็นเวลาร่วมสองเดือนกว่าแล้ว เวลานี้หนูมีความรู้สึกว่า เวลาจะทำอะไรหรือพูดกับใครก็ตาม รู้สึกว่ามีใครคนหนึ่งอยู่ข้างๆตลอดเวลา ถ้า ถ้าใครถามอะไรหนูท่านผู้อยู่ใกล้ๆนั้นจะบอกหนูแล้วตอบอย่างถูกต้องแม่นยำตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาหนูมีความภูมิใจในมโนของหลวงพ่อเป็นอย่างมาก
เออจะ
จะรักษามโนหลวงพ่อจนกว่าชีวิตจะหาไม่ แต่ที่กราบเรียนมานี้ ขอถามเพียงนิดเดียวว่า ท่านผู้นั้นเป็นอะไรกะหนูหนูควรจะทำอะไรตอบแทนท่านและถ้าหากว่าจะสงเคราะห์พิเศษอย่างกะอ่านี่ตำราเดียวกันนะ
เนี่ย
วันที่หนึ่งวันที่สิบหกอย่างงี้ยี่ห้อเดียวก็ยกทรงนะ ถ้าหนูจะพูดกับท่านท่านจะโกรธไหมเจ้าคะ
อย่าไปถามท่านนะห้ามนะ
หวยนี่ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้นะ เวลาท่านจะบอกท่านบอกเอง
อ๋อ
ถ้าไม่บอกอย่าไปยุ่งเขานะ
ครับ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 
เด็กคนนี้ดีมากคนนี้อยู่ข้างๆน่ะเป็นพรหม
ครับครับ
ก็มีหกไง
อ่า โอ้โหหลวงพ่อได้เลขแปดตัวเลยนะนี่ <laughs> ช่างที่จดจดจดมา
ผมบอกว่าคนนี้สองตัวครับพอดี
อ๋อ
เออโดยจะ
อ๋อวันนี้เขาฝึกมโนที่ร้อยยี่สิบหกคนนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ อะไรไม่ได้สักสี่สิบเอ็ดใช่ไหม
ใช่
อ่ามีล่างข้างบน อ่า ก็เอาละไม่ตัวใครก็ตัวใครนะ ครับโอ้นี่นี่ที่ที่ที่มัก
ฝันนะ
เชื่อฝันถ้าฝันก็รู้ อ๋อตกลงนี่เป็นเป็นเป็นพรหมหลวงพ่อ
เป็นพรหมใช่
โอ้คนนี้มีบุญนะ
เป็นพรหมแล้วพรหมองค์นี้คงเป็นปู่
อ๋อเคยเกี่ยวโยงกับเด็กคนนี้มาก่อนนะ
เคยเคยเคยเป็นปู่ใช่
อ๋อ แหมเสียดายไม่รู้ชื่อนะถ้ารู้ชื่อยกทรงอาจจะเชิญมาที่บ้านนะ อ่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ทีมชาติจะมาแล้วนะ
ใคร
อ่าวันนี้เขาก็ย่องมาแล้วมามามาทำบุญเป็นไตเติ้ล คือครูที่สอนนักเรียนในพาณิชยการนะที่ยี่สิบคนแรกฝึกมโนยิทธิได้แล้วแล้วแหมเทวดาลำปอพรุ่งนี้จะมาใหม่รุ่นใหม่มาอีกยี่สิบ
อ๋อ อ๋อ อ๋อจะรับไหม
พรุ่งนี้วันอาทิตย์ฮะ
รับไหม
คงลำละ
จะรับไหม
สงสัยนะแต่เวลาเขาจะลำเขาฉลาดนะถ้าเข้าทีมเขาเขาถึงจะลำถ้าหากเขาไม่เข้าทีมเขาไม่ลำอะ
อ๋อ
ผมว่าพรุ่งนี้จะไม่ทันมั่งฝึกบ่ายโมง หวยมันออกบ่ายโมงครึ่งไม่ทัน ฝึกไม่รู้อีโหน่อีเหน่มันน่าจะฝึกวันเสาร์ จะได้พออาศัยได้บ้าง แต่แต่แต่มีเด็กอยู่หลายคนนะเขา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 เห็นรูปหลวงพ่อไอ้ไอ้ในในธรรมวิโมกข์อะ หมายพอเห็นนะแทนที่จะดีใจเขาร้องไห้โฮเลย
ทำไมล่ะ
เขาบอกว่าอะไรนะ บอกว่าจะให้อะไรก็ไม่เห็นให้สักทีหนูก็เลยเสียใจร้องไห้โฮโฮ
อืม
ผมก็เลยบอกครูนะบอกว่าไม่เป็นไรละหลวงพ่อจะจะให้อะไรก็จะจะเป็นจะเป็นล่างเป็นบนแล้วก็บอกยกทรงไปก็ได้
อ่า
อะไรยินดีจะไปถ่ายทอดอันนี้นอกเรื่อง <laughs> จะเอาหวยไม่มีอะไรละ
<laughs>
อ่าก็ตกลงก็สบายใจนี่หมดแล้วนะ ผมก็เกรงใจเห็นหลวงพ่อเสียงไม่ค่อยดี เอาละครับเอาแค่นี้ เอวังกิม